โอเคนะครับ ก็มาเจอกับผมแล้วครับผมก็เลยกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมฆ่าซอมบี้กัน เปิดเพลงเลยนะ เข้ามาลูก ตรงนี้ผมยังไม่ผ่านด่านนี้เลยแต่นี้มันโคตรยากเลยนะทุกคน จะบอกให้ คือได้ไอพ่นมา อัปเกรด อัปเกรด อัพอะไรดีวะ อัพนี่แล้วกัน กระบอง กระบองเนี่ย กระบองเนี่ยผมชอบมากเลย เปิดปุ๊บ วันนี้ไงซอมบี้ โอ้ยมันนี่มันอือ อืออือ เด็กตาย ฆ่าซอมบี้สนุก ซอมบี้น้ำกรดมาด้วย ต้องใช้เออ นั่นนะครับพวกระเบิดอะไรเงี้ย ก็จะฆ่ามันได้ อืม เงินโอเคตังตัง อืม ซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้านโทรศัพท์อ่ะ มือถือ อือ อือ อืออืออือ อือ คลิปต่อไปเนี่ยมันน่าจะเอ่ออะไรวะ โอ้โห บาซูก้ามาแล้วนี่ เจอบาซูก้าไหม เอ้าไม่โดน ฟัง ฟัง บาซูก้าเจ็บได้นะทุกคนถ้าเรายิงไกลๆมันจะ เจ็บได้ด้วย แล้วอีกเอ่อสามตัวสามตัวอยู่ข้างบน โอเคสวยสวย โอ้นี่นี่ เก่งนะบาสุก้าทุกคน โอเค อู้หูด่านนี้แหละทุกคน เราต้องฆ่าซอมบี้ทั้งหมดกี่ตัว ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัว โอ้โหยี่สิบเจ็ดเมื่อกี้สามสิบห้า นี่ โอ้โหกระบองเนี่ยมันโคตรโหดเลยนะทุกคนผมจะบอกให้ แบบ มันโหดจริงอ่ะโหดจริงอ่ะ เลือดอ้าวชีวิตเมื่อกี้เนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้ เออเออ กับ ตาย เฮ้ยอีกตัวนี้ อืออือ โอเคโอเคบาซูก้ามาบาซูก้าบาซูก้านี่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  อืมอืมอืมเอื้อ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 ผมจะแตกผมจะแตกทุกคน ผมจะแตกแล้วนะครับทุกคน เกือบแตกอ่ะ เฮ้ยอีกสามตัวงั้นเหรอว้าว โอ้ my god โอ้โห โอ้ โอ้โห มามา ตัวเดียวอยู่ไหนวะ อีกตัวเดียวมันอยู่ตรงนี้นั่นเอง เอ้า กดยิง เอ้า ฉัน อ๋อ แบตจะหมด ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ มันแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้อะ คือไอ้พวกนู้นโอเค อ้าวมันเปลี่ยนด่านปืน ฟืบ นี่เราต้องช่วยคนช่วยคนรีบด้วย อุ้ย